เดี๋ยวเรามาคืนดีกว่าเมื่อคืนนี้ โอ้โหยัง อะไรก็ฟังแป๊บนึงทันเช้า เมื่อคืนนอนไปมันถึงตอนไหนมันจะตีสามตีสอง ก็นอนไป ก็ไม่รู้ไปไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไหนมันแน่นไปหมดเต็มศาลาเต็มบริเวณเป็นพันเป็นหมื่น พอเราไปเขาก็ รอให้เราเทศ คนเงียบกริบเลย เงียบจริงเลย
ครับ
เงียบจริงเงียบ รอให้เราเทศ เราก็มอง ก็เทศแบบ พระเจ้าทำว่าคนมันเงียบอ่ะ
ครับ
พระเจ้าเทศว่าพระเจ้าสอนว่า โลกทั้งโลกไม่เที่ยงสักอย่างนึงเลยพูดอย่างนี้ ไอ้คนอยู่ข้างๆเราเนี่ยก็แค่มันเหี่ยวไปเลย
อืมโอ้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 
เหี่ยวโอ้โหเราก็เห็นแจ้งตัวนั้น ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นทุกข์ทั้งนั้น โอ้โห จิตมันปุ้ง มันแตกไปเลยอ่ะ
ครับ
เขามากระจายออกไปเลยโอ้โหเราก็ ไอ้กูตายจะตายเลยนะมันพูดถ้ามัน อยากเราก็อยากจะดูตัวว่ามันออกจากเนี่ยมันจะตัวมันเป็นยังไง
ครับ
มันตื่นแต่ตอนนั้นนะ พูดเองก็ปีติอยู่เลยบอกโอ้โห สองคำเนี่ยมันบรรลุเลยอ่ะแทบจะบรรลุเลยอ่ะ มันมัน คนเป็นหมื่นหมื่นแล้วเงียบดิ่งแล้วฟังที่เราพูดอ่ะ
ครับ
แล้วก็พูดธรรมะตัวเดียวสองคำเท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นไม่เที่ยงทุกอย่างเลยนะพุทธเจ้าท่านว่า คนข้างๆมันเหี่ยว
ทันตาเห็นเลย
ท่านเห็นในนั้นเลย
ครับ
ปีติอยู่เนี่ย นี่ก็ จริงๆสองครั้งแล้วนะ บางทีเรา พระพุทธเจ้าให้เสด็จมาจริงๆอ่ะ
ครับ
มาจริงๆต่อหน้าเราเนี่ย
ครับ
จิตมันไม่ไปไหนเลยอ่ะโอ้โหมันที่เขาบรรลุกันก็เพราะว่า มันจดจ้องอย่างอื่นมันไม่เข้ามาในหูเราเลยนะ
ครับครับ
มันฟังแต่พุทธเจ้าเท่านั้นเนี่ย
ครับ
มันถึงบรรลุธรรมบรรลุธรรมว่ามัน อะไรบอกไม่ถูกนะมันเพราะมันไม่ได้จดจ้องกับใครเลย
ครับ
ทุกคำที่ฟังพุทธเจ้าเนี่ยแค่มัน เนี่ยผู้ก็ยังปีติอยู่ เคยแค่ เจอครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่เราก็โอ้โห อิ่มพูดได้ <laughs> พูดตอนนี้ยังผิดเขาว่ามันใครๆเห็นท่านอย่างนั้นนะ เขาต้องบอกว่าเออพระพุทธเจ้าสมัยก่อนที่เทศให้คนฟังคำเดียวเนี่ยบรรลุเพราะว่า อย่างอื่นมันไม่เข้ามาในหมองตัวนั้นมันฟังเฉพาะคำพูดของพระเจ้าทุกคำ
จิตไปจ่อตัวนั้นพอดี
ใช่
จ่ออย่างเดียวเลย
จอยอย่างเดียวเลย
ครับ
เราจะจ้องตัวที่ มัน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 โป๊ะแล้วอะ
ครับ
ดูดูที่มันมันลมมันมาหมดไปแล้วหรือไงไม่รู้นะเราก็จะจ้องดูว่าเอ๊ะ
ครับ
มันสองคนเนี่ยมันไปพร้อมกันไง
ครับ ครับ
คนข้างๆเราสองคนเนี่ย
ครับ
ก็พร้อมเราเนี่ยปุ้งให้มันแจ้งไปเลยเนี่ยเราก็กูตายแล้วจะจะดูที่รางมันเป็นยังไงวะไอ้ตัวนี้
<laughs> โอ้
มันตื่นในจนที่อยากจะรู้ของมันเนี่ย
ครับ
ถ้ามันไม่อยากรู้ตอนนั้นมันก็จะไปได้ดีเหมือนกัน
อืม